สวัสดีจ้าป้าหลานชวนชิมจ้ะมาป้าน้อยจะพาไปดูอีกคลิปหนึ่งเข้าไปหาแม่ตะเคียนกัน
มาหาเลขกัน
เนาะไปขอโชคขอลาบกันไป
ไป
ตามป้าน้อยมาเลยจ้ะ วันนี้พาเที่ยว ให้หนักไปเลยสวยๆทั้งนั้น เนาะทั้งเที่ยวทั้งไหว้พระทั้งหาโชคหาลาบ มาตามป้าน้อยมา ป้าน้อยไปจกป้าน้อยไปจกเอ่อเอ่อไข่ป้าน้อยได้ลูกหนึ่งมันมีสามตัวเลยหนึ่งห้าสองแต่ป้าน้อยไม่รู้มันจะออกไม่ออกไม่รู้นะแต่มันออกหนึ่งห้าสองป้าน้อยจับได้
อ่า อ่า ขวามือเลยครับ อันนี้เราจะไปหาแม่ตะเคียนนะครับไปขอโลขอโชคขอลาภขวามือนู่นเลยครับ
โอ้โห ไปไหว้แม่ตะเคียนมาหาแล้วเย็นๆกินเถอะ ไปไหว้ก่อน ใจจะขาดแล้วแม่คุณเอ้ย
ก็ร้อน
เออ
โอ้โหน้ำเย็นดีจังเลย
โอ้โหชื่นใจเนาะเนี่ยเมื่อก่อนนี้เขาปล่อยปลาไม่ใช่เหรอตรงเนี้ย
อันนี้คือ
นะ
อันนี้คือตามประกบหรือจะตามกัดครับผม
<laughs>
ดูแต่สองข้างเลย
สองข้างเลยครับ
นี่
อันนี้คือตามประกบหรือจะตามกัดครับผม
นู่นน่ะแม่ตะเคียน
เออเออ ไป
ไป
ไปหาแม่ตะเคียนกัน
เมื่อก่อนเดินทะลุตรงนู้นได้
ไป
มาไปหาแม่ตะเคียนกันเรา
ไป ขอเลขครับ
นี่เท่านี้
ขอโชคขอลาภ
อันนี้เราเข้ามานะที่ แม่ตะเคียนอยู่นะครับ
โอ้ยแม่จ้าลูกมาขอพรขอโชคขอลาภ
งวดนี้นะครับสามตัวตรงๆใครก็อยากได้ กระทั่งผมเองยังอยากได้นะครับ แต่อยู่ที่โชคลาภของทุกคนมันไม่เหมือนกันนะครับผม
พวงละทูบท่านละห้าดอก
ใครดีใครได้นะครับ
เรื่องทำบุญด้วย
แข่งเรือแข่งพายแข่งได้นะจ๊ะ แข่งบุญวาสนานี่มันแข่งกันไม่ได้ อันนี้เราจะมา กราบขอ
โอ้
โชคขอลาภแม่ตะเคียนนะครับ
ยแม่ตะเคียนสวยจังเนาะ อืมสวยเอาอย่างใหญ่นี่แหละจะได้รางวัลใหญ่ อืม
สวยๆนี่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 
นี่ จะได้รางวัลใหญ่ๆนะแม่เนาะ จะได้ซื้อชุดไทยให้แม่สวยๆได้ซื้อชุดไทยให้แม่สวยๆสวยจังเลย
นี่ยอดกฐินปีที่ผ่านมานะครับ
หกหกหกศูนย์ ขึ้นบนนี้ไหมเราหรือยังไง
จุดก่อน
จุดก่อนนะ สวยนะ เออเอาตรงไหนมา เออเออเอามา เดี๋ยวตอนถูกหวยเดี๋ยวกลับมาใหม่เดี๋ยวค่อยคล้อง
ซื้อมาใหม่ๆเลย
เออเดี๋ยวซื้อมาใหม่เลย
ถูกหวยซื้อใหม่ๆมาเลย
เออซื้อใหม่ๆให้มาเลยขอให้ลูกถูกหวยเถอะ เจ้าแม่ช่วยลูกมึงเถอะ
แบ่งกันรวยนะครับแบ่งกันรวยนะ
อืม ลูกทำช่อง YouTube ใหม่ก็ขอให้โปรดเมตตาลูกให้มีคนเข้ามาดูลูกเยอะๆช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ลูกเยอะๆนะแม่นะ อืม เราเข้าไม่เห็นแล้วก็ดีใจแล้วโอ้ยเนี่ย
ถ้าถูกรางวัล
คนไม่มีบุญเนี่ยไม่มีโอกาสได้เห็นนะสวยจริง
ถ้าถูกรางวัลใหญ่รางวัลนึงเนี่ย มาลำแก้บนเลย
ๆมาจัดไป
ขอให้ถูกเขาจะได้มีตังค์ไปบวชหลาน แล้วก็จะพา นางรำมาลำให้แม่
อืม
นี่จะเป็น ตัวพระแม่เองนะครับ ตัวแม่เองเลย
ซื้อหกแปดหกเก้า
ยังไงก็มากราบสักการะขอพร ขอโชคขอลาภที่วัดศรีอุทุมพรได้นะครับ
กับแม่
ในวัดร่มเย็นมาก
ความสุขความเจริญคิดอะไรก็ขอให้ได้ตามมุ่งมั่นปรารถนา ให้มีคนเข้ามาดูลูกเยอะๆกดไลค์กดแชร์ให้ลูก
คนยืนไม่ค่อย
สวยมาถวาย
ทองห้างไม่
สวยเนาะ นะ
สวยนะครับ บริเวณวัดหรือภายนอกวัดหรือในวัดก็แล้วแต่นะครับ เป็นอะไรที่สวยงามมากเลยนะครับ อันนี้ก็คือแม่ตะเคียนนะครับ แม่ตะเคียนทองให้โชค
ดูเลยฮะพาก็ไปดูต้น ต้นแม่น่ะ
ดูแล้ว หนูเรียบร้อยหมดแน่
สวยงามมากเลยโอ้ย อืม อ่ะจะหลุดก็หลุดให้หมดนะ
ดูด้วยนะครับว่าแม่เขาชอบอะไรมากที่สุด เวลาเราขออะไรไปแล้วเราสมหวังเราจะได้เอากลับมาให้เขาได้
แม่ชอบชุด
แม่ซื้อชุดเดี๋ยวซื้อชุดที่สวยให้แม่นะแม่เนาะ
ฮะ แม่ชอบชุดไทยนะครับ
ขอให้ลูกมีโชคมีลาภนะแม่นะให้ลูกถูกหวยนะ
งวดนี้ขอสามตัวตรงๆเดี๋ยวซื้อชุดสีม่วงให้เลยครับผม
รางวัลใหญ่ๆลูกจะซื้อชุดที่สวยมาถวายนะแม่นะ
สีม่วงก็เอาชอบใส่สีม่วงก็สวย
ซื้อเงินซื้อทองมาถวาย
ม่วงก็สวย ชุดไหนก็สวย
นะแม่นะ อืม
แม่บอกกูให้มึงรวย
อ้าว
สาธุ
ถูกอีกแล้ว
ทำบุญหน่อยก่อน
จะไปตักไข่ตักไข่ ตักแล้วพอแล้วเยอะ
ป่ะ
เยอะ
จับที่ท่านผู้ชมเขาดูอยู่น่ะ
อ่าท่านผู้ชม
เออดูแล้วจับทีละใบแล้วก็หันมาหากล้องอ่ะ
อ่ะไป
ให้ใหญ่ก่อนนะ
อ้าวทำ
เราจะมีคนเสี่ยงโชคเสี่ยงทายให้เรานะครับงวดนี้วันที่สิบหกธันวาคมนะครับ อันนี้เราไม่ได้ใบหวยนะครับดวงใครดวงมันนะจ๊ะ
อืม
เพราะเราก็เล่นอยู่แล้วเราได้เลขเราก็ต้องเล่นอยู่แล้วครับเราไม่
อืม
แนะนำใครอยู่แล้วใครสนใจก็เต็มที่เลยหกมาครับผม
หก แก้ว
สงสัยจะมีหกกว่างวดเนี่ย
หกหก ที่ว่าหกเก้าหกแปด เจ็ด
เจ็ดนะครับ
หกเจ็ด
ถ้าหกเจ็ดสามไม่ทีแสดงว่าเราต้องฟันธงเลยว่าจะต้องมา
อ่ะ เก่งเลย
หกเจ็ดสามอีกแล้วครับโอ้โหเยตาเย
อ่า
ตัวเดียวกับที่บนศาลาเลยนะครับหกเจ็ดสามนะครับผม สาธุ
สาธุแม่
ทำได้เอง
ไป
เจ๋งๆกันนะแม่นะสาธุ
หกเจ็ดสามไปหาหวยกันครับผม
ไปซื้อลอตเตอรี่
<laughs>
กินก่อนดีกว่าไหม
ไป
หาก๋วยเตี๋ยวกินสักคนละถ้วยไปดื่มน้ำเย็นๆโอ้ป้าน้อยก็ไม่ไหวเจอร้อนมากๆป้าน้อยก็น็อก
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
กินแล้วร้อนเกิน
อืม
ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ
มาเลยจ้ามากินก๋วยเตี๋ยวก็ป้าน้อยก่อน
นั่นก็ขอจบทริปนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ